เออมึงจะด่ามันเหี้ย
มาฮอต จิใส่ก่อนเลยตีติดนอกวง มาแล้วครับตีโอ้ย ตี เก้า จกโอ้เก้าไม่มีสมาธิเลยจูนใหม่เก้า มาครับ3คะแนนเป็น6เฮ้ย ซูชิ นี่ครับถ้าตั้งใจได้3จิร้อยสวยครับ5แต้ม โอ้ย
เออฉันเติมเจริญสุด
ฮอตเอ้ยมาแล้วครับ5คะแนน
มันตียังไงวะกระโดด
9เมตรครับ ใช้ทัวเอส3คะแนน
ลูกกูมัน โดนละ
โดน3คะแนนเป็น14เอา
คือ
9มาครับ3คะแนนเฮ้ย
ตอนนั้นกูพาไปทัวร์
ฮอตเอ้ย
คอสเอ้ย
ทุกคน ฮอตเฮ้ย20
ใส่ขา
พี่
มาอะไรเปิ้ล
แต้มเท่าไหร่คอส
เฮ้ย
20
3ลูกเลย
ฮอต จิ ตีติด เอาคอสตีติด2ลูกเลยอ่ะ
ออกหมดอีกแล้ว
9ตีติด ได้1 9คอสเต็ม2ลูก3เฮ้ย9เพิ่งมาว่ะถ้าใช้ทัวร์ตั้งแต่ อุ้ยคอส3ระยะ4ระยะเลยอ่ะ
คอส
9นั่นแหละ9 3คะแนนเป็น
แสบมัน ไม่โดนลูกเนี่ยโคตรแสบอะไรโดน
เฮ้ย เมื่อกี้จบที่3ไปแล้วครับปื้มนี่ครับโอ้โหโดนหัวเต็มๆเหล็กเลย3แต้ม ปื้ม ปัง
ไม่ถึง
3แต้มเป็น
เป็น
ถูก3ไหม สวย ปื้ม1คะแนน ปื้มสวย สวย เป็นเท่าไหร่ปู
อ๋อ ก็เลย
สวย
เลย QC มาได้
อุ้ยสวยครับ ปื้มขอหน่อยให้ก้าวตั้งหน่อย ปื้ม สวย5วันที่1ครับ ปื้มลูกลายนี่ครับปื้มแกนแตกสมฉายา